สวัสดีค่ะ มาพบกับ Angkhoon Attorney Law Firm กันอีกแล้วนะคะ ต่อจาก EP ที่แล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราได้คุยกันนะเกี่ยวกับว่านายจ้างเนี่ยสามารถที่จะหักค่าจ้างหรือเงินเดือนเนี่ยได้หรือไม่ แล้วก็มีข้อยกเว้นอะไรบ้างที่นายจ้างสามารถหักได้นะคะ เดี๋ยวจะมาคุยต่อกันนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ไปกัน ข้อ 3 ก็คือชำระหนี้สหกรณ์ออมทรัพย์หรือสหกรณ์อื่นที่มีลักษณะเดียวกันกับสหกรณ์ออมทรัพย์นะคะ หรือหนี้ที่เป็นไปเพื่อสวัสดิการที่เป็นประโยชน์แก่ลูกจ้างฝ่ายเดียวนะคะ โดยได้รับความยินยอมล่วงหน้าจากลูกจ้างนะคะ อันนี้ก็ชัดเจนเนาะถ้าองค์กรนั้นนะคะ มีสหกรณ์ออมทรัพย์เป็นของตัวเองเนาะแล้วก็เป็นสวัสดิการเพื่อพนักงาน เช่นอาจจะเป็นการฝากหรืออาจจะเป็นการกู้ยืมเงินในสหกรณ์ขององค์กรนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นายจ้างก็สามารถที่จะหักค่าจ้างตรงนี้ตามที่ทำตามข้อตกลงที่ทำไว้กับสหกรณ์ได้นะคะ แต่ว่าจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขว่าต้องได้รับความยินยอมล่วงหน้าจากลูกจ้างก่อนนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็คือเป็นเงินประกันเนาะเป็นเงินประกันตามมาตรา 10 นะคะ หรือว่าชดใช้ค่าเสียหายให้แก่นายจ้างนะคะ ซึ่งลูกจ้างได้กระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นกรณีที่เงินชดใช้ค่าเสียหายให้แก่นายจ้างเนี่ยต้องเป็นกรณีที่ความเสียหายนั้นนะได้เกิดจากการที่ลูกจ้างเนี่ยกระทำโดยจงใจนะคะ จงใจคือเจตนานะคะ เจตนาทำเพื่อให้เกิดความเสียหายนะคะ แล้วก็ประมาทไม่เกี่ยวนะ ถ้าเป็นการกระทำโดยประมาทเนี่ยหักไม่ได้นะคะ หรือประมาทเลินเล่อ ประมาทเลินเล่อธรรมดาไม่ได้นะ ต้องประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะคะ ก็คือถ้าประมาทเลินเล่อธรรมดาเนี่ยหักไม่ได้ แต่ถ้ามันเป็นการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หักได้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เน้นย้ำนิดนึงนะคะ ว่าตรงนี้เนี่ยจะต้องได้รับความยินยอมจากลูกจ้างก่อนเช่นเดียวกันนะคะสำหรับหัวข้อนี้ยังไม่จบนะคะ แต่เวลาหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวมาต่อกัน EP หน้านะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด follow นะคะ กดหัวใจนะคะ กด subscribe นะคะ กด like หรือว่ากดแชร์หรือ repost นะคะแต่ว่าคลิปนี้นะคะ เนื้อหานี้จะเป็นประโยชน์นะคะ กับบุคคลอื่นๆด้วยนะคะ ยังไง Angkhoon Attorney Law Firm ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย